กินตับแซ่บๆ,ๆน้ำกัน FC ทุกคนโคกับบักไงเนาะหอบบ่ไหวปะโทษน้ำร้ายไหลน้ำร้ายไหลมาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น,อน,น้องมุนิฟูทุกคนเนะาะได้ละมากินตําแซ่บๆ,ๆน้ำกันสบายดี FC มุนิฟูทุกคนเนาะมาพบก,กับดาน้อยตามเคยมื้อนี้ดาน้อยได้เมนู ชิว่าต่ำได้ยานประมึกเด่นประมึกโกบกับสามชิปกีบน,นี่ลวกพักกันจอกน้ำเนาะจะมาต่ำแล้วมืนน้อนี้ต่ำใส่เส้นขับปุ้นเฮาเนาะทุกคนเบืองมือกล้องเฮาซูมมาเบ่งอันเครื่องต่ำเฮาเนาะเราจะเริ่มต่ำกันพิด จะใส่บอกเปียแห้งทุกคนดระก้องมาซูมมาเบิ่งขกเขาเลยเจ้าเปียแห้งผงพิเศษเนาะแป้งนัวตสาราเสียบลายกะน้ำตาลกะกะปิเนาะตามด้วยกระเทียมเนาะทุกคนแล้วก็ตำ แรกนาะทุกคนตามด้วยหมากเลนเลนน้อยฮะทีนี้เราจะใช้เส้นข้าวปุ้นเนาะเส้นขนมจีนบร่ได้ใหมักุูบร่ได้กินตามโดนนะตามโดนปละเขือสับ มุนมุนใช่เนาะแบบไหนชอบเอิ้นทำไปกินน้ำเนาะชิบกินมดบ้านน้อยเนาะทีเดียวทางประเด็กเขาเนาะ นี่มีเห็ดเออมีเห็ด่าั้นมีพักลวกพักกันจองปลาหมึกแดงปลาหมึกกรอบเนาะแล้วก็โย่สามชิบกีบเอาลงไปเลยด้วยนี่มีเส้นขนมจีนน,น้ำเนาะมา,มาด้วยหาของดูของกิน xăm ừ. nó lúc nhắm căn hóc hòa nhạc xi măng nắp hòa xi măng kìm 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 nha kìm kìm cha, kìm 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 นะแล้วลองไปแกใส่ครับน้ำตาลน,น้อยหนึ่งเรียบร้อยเกี่ยมจัดจานมาใส่เนาะนี่จานเขาก็มีเรียบร้อยผักสลัดกับมาเด้เอเอฟจีโมีลคุูทุกคนมากินดต่ำซ่บๆนล้งกันเพิ่มเติมด้วยเธอดินเน้อโฮเข้าไปอ่า mùi con nó kêu mè bưng tằm, mùi con cả nước lái này, lắm nó, bơ canh trộn, 3 chip giật, adu adu, má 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 nó cạn, chuẩn rồi, chép chép tại tại nó à quá mực đen, thịt chặt chan rồi sát cùng công. mới chỉ không bưng không không bon lại thôi sao bay đàn không <laughs> กินอย่างเดียวสบับอาการอ่อน้อนอันนี้เนาะแง yeah. ่คนห้อนกินตำช่วงอย่างน้องกระบะต้องดมบะลงมาเนาะขาดแต่งกินขาดแต่งกินสะอาด ราาตังกินให้เราพุดส่วนแล้วมาเออลกไปท่าห่างบราเห็นมาราคาเต้นกินยุ่งกันนึงอุ้ยอืยอแต่น้อยขอใส่หวงกับไม่ถูด้แต่น้อยโบลลึ่งโบชิบ้นไปเนาะคือแบบ เอามือนนิมัน,นมันโบมแมนดาน้อยนนะดาน้อยขอเป็นตัวของตัวเองซะใช่ไม่ถูกใชบตอนช่วงอ่ะช่วงโควิด พักกันจองแล้วขึ้นเต้กางนองเพราะว่าตอนนี้กำลังแปลงตูบจุดโซนกางนำเนาะโซนวางละซาใหม่พักกันจองขี้นหอด้วยส่วนมัดกันากแม่ใส่ตำเหนียวทดสุดล่อหนวดปลาหมึก สองเฮาสองคนเ้องต้องหมดได้บ่หมดก็ต้องให้หมดบ่หมดก็ต้องให้หมดนนเนาะจะกินเลือดแ้งปิ้งปิดน้องๆพัดไปเวียกตอนสามโมงตันแรงแล้วไปเวียบมาได้ลงมา คพือไปเห็ดเลียบจำแามแล้น้อยเปื่อห้านใหม่เนาะคือบนอื่นออกประสบการณ์ก่อนเนาะไประเทกันยูครัวตาคือกันคือกันกับยู<ม>น้ำเอรดาโอ้ไม่เตอร์ครัวยูแพนักต่ำเมื่อก่อนตอนยูกับดานว่ากันน้องแพงกับยูแพนักต่ำ ตอนนีก็ไ,ได้รอกอายุพนแนธตําไปยุคุ้นับยุคต,ต่ตำตยุคต่ำซาแต่น้อยเปินห้าแล้วกะน้องนอกเพื่อจะกลับมาย่คืนเนาะลึ่งว่าติดยูนี่แล้วเนาะแมนไปยุใสกับยคือยูนี่ก็ออยังไงยูเนีย่ยยูนี่มันหูเสือมันเป็นตัวของตัวเองแบบสบายแบบมันเป็นอิสระแย่กะหัวหน้ากะใจดีเนย Dạ hay để đi 2 đấy, toàn hai đấy Dạ đến toàn hai đấy mà nào uhm. yeah. mặc kép có vô để tận đàn nó to mặc hình thịt ปลาบโบได้เขาขึ้นกันรู้สึกเจ็บอยู่แต่ว่าฮะก,กับบุก,กินแล้วบได้ักเพ็ดแห่งนี่เพ็ดแบบอันนั้นเลยนี่ขั้นขึ้นเพน็ดเพ็ดกมคว่มเพ็ดกำลังมาคำส่งท้ายเนาะคำนี้เนาะส t บ p step แล้วนัวหอมไปแล้ว สวัสดีค่ะมาเบิ้งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด่าน้อยดเด้อเรอวันที่จะกลับมาเปิดห้านคืนอีกอยู่เนาะเพราะว่าผนท่างผลทางโมจะเร็วเพื่อว่าลูกค้ามาไปมากะบบสะดวกเพราะทางกำลังแปลงเนาะเส้นน้องแปลงอ่ะเดี๋ยวด่าน้อยจะขอลาไปก่อนเด้อสบายดีบายบาย